ใครจะซื้อปลั๊กไฟใน TikTok นะ แนะนำของร้านนี้ ได้มาตรฐานมอกและเป็นมอกแท้ด้วยงงละสิมันมีมอกปลอมด้วยเหรอค่ะมันมีมอกปลอมเคยซื้อมาใช้ด้วยโหจำตลอดชีวิตช็อตไม่ตัดไฟปลั๊กไหม้เครื่องปั่นเกือบหมื่นกุ้งเกือบปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานจริงๆอ่ะมันจะมีตัวตัดไฟด้วยเป็นปุ่มแดงๆใช้ไฟเกินมันจะดีดเลยมันจะตัดไฟให้เราแต่ตัวนั้นไม่ค่ะสายไหม้ไปเลยเช็คมอกง่ายมากทุกคนให้ทุกคนตั้งใจเช็คดีๆมอกแปะไว้ในนี้อย่างเดียวไม่พอต้องสแกนเข้าไปดูข้างในด้วยข้อมูลมันตรงไหมดูชื่อสถานประกอบการหรือว่าเจ้าของที่เอามาขายมันต้องตรงกันกับที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์มันต้องใส่ไว้ในข้อมูลใน
Asaki ด้วย ใช่ ไฟ พัง ถ้าเรา แต่ วิธี ดี ว่า คือ
TikTok ด้วยเข้ามาแล้วอ่านกันสักหน่อยนะทุกคนอ่านชื่อบริษัทอ่านข้อมูลด้วยว่ามันเป็นสินค้าตัวเดียวกันมอกแท้มันจะเช็คข้อมูลได้ทุกจุดแล้วมันจะต้องเหมือนอันนี้ตรงบรรจุภัณฑ์เห็นไหมบอกเลยว่าของบริษัทอะไรเนี่ยชื่อตรงกับปลั๊กก็มีปั๊มไว้แบบนี้เลยชื่อเดียวกันเป๊ะเนี่ยเชื่อถือได้และตัวนี้ใช้มาไม่มีปัญหาเลยกุ้งมี2ตัวอันนี้3เมตรเขาจัดโปรอยู่ราคามันไม่ได้แรงเลยนะทุกคนกดดูราคาที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือแล้วก็ไปอ่านรีวิวนะมั่นใจว่าทุกคนจะตัดสินใจได้
กด ไหม กัน ตัวกัน ให้ อัน คน